สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้ง แอนนโปเลียน จากช่อง History by Admin Napoleon เหมือนเดิมนะครับ มาแบบสั้นๆนะครับ ไม่มีเวลามาก ส่วนช่วงนี้แอดก็พยายามหาเวลาทำคลิปให้ได้มากสุดนะครับ เท่าที่ทำได้ แต่ก็ตามสภาพครับ คลิปช่วงนี้ก็อาจสั้นๆหน่อย ก็วันนี้นะครับแอดเนี่ยก็จะพูดถึงรปจ.นะครับ หรือระเบียบปฏิบัติประจำวันนะครับ ของทหารยุคนโปเลียนเนี่ยว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ไม่เสียเวลานะครับ เริ่มกันดีกว่า คือต้องเข้าใจนะครับว่าทหารยุคนโปเลียนเนี่ยมันไม่รบอย่างเดียวนะครับ ทหารส่วนใหญ่เนี่ยใช้เวลาการเดินทัพแล้วการพักแรมนะครับ หรือการบิเลียดบางหน่วยนะครับอาจจะเป็นหลายสัปดาห์เลย หลายเดือนหรือหลายปีเลยนะครับที่ประจำการตามป้อมปราการต่างๆ หรือตามเมืองนะครับ ที่นโปเลียนเนี่ยพิชิตได้ในยุโรป ทางฝ่ายฝรั่งเศสนะครับ ก็มีคู่มือเกี่ยวกับการปฏิบัติในป้อมค่ายนะครับ ตั้งแต่คริสต์ศักราช1768นะครับ และต่อมาเนี่ยก็จะมีการดัดแปลงเพิ่มเติมนะครับ ในคริสต์ศักราช1792นะครับ ซึ่งคู่มือเนี่ยก็บอกดังนี้นะครับ สำหรับทหารที่ประจำการตามป้อมปราการหรือค่ายต่างๆเนี่ย ต้องมีการทำภารกิจ 5 อย่างนี้นะครับ 1 เลยคือมีการส่งหน่วยย่อยนะครับ ไปคุ้มกันเป็นยามคอยเหตุนะครับเฝ้าระวังจุดตรวจทั้งภายในและภายนอก 2 นะครับ มีการจัดเวรสำหรับรักษาการทั่วไปนะครับ และผลัดเปลี่ยนกำลังทุกวัน 3 นะครับ จัดกองเกียรติยศสำหรับนายพลและบุคคลสำคัญต่างๆ ข้อ 4 นะครับ ต้องทำงานเกี่ยวกับเรื่องการจัดหาเสบียงนะครับ เชื้อเพลิง รวมถึงเรื่องการส่งกำลังต่างๆนะครับ และข้อ 5 นะครับ ต้องจัดให้มีการตรวจตราลาดตระเวนตลอดเวลา ทั้งนี้นะครับปกติเนี่ยฐาน1กองพันนะครับ ก็พยายามจะกระจายให้กองร้อยนะครับ นอนอยู่ในที่เดียวกันนะครับ โดย10โทเนี่ยจะนอนกับหมู่ทหารตัวเองนะครับราวๆ 6-8 นาย นอกนี้นะครับ พวกจ่านะครับ หรือว่าพาธิการตามกองร้อยนะครับจะนอนห้องแยกต่างหากนะครับ และส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นห้องตรงกลาง พวกดุริยางค์นะครับ ก็จะรวมในห้องเดียวกัน แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็จะเป็นห้องสำหรับการฝึกซ้อม สำหรับนายทหารนะครับ ส่วนมากเนี่ยนอนห้องเดี่ยวนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่สามารถหาห้องได้เนี่ย ก็จะมีเงินรายเดือนนะครับ ให้กับนายทหารนะครับ เพื่อให้ไปใส่ในโรงแรม หรือโรงเตี๊ยมต่างๆ และห้องนอนของทหารนะครับ สิ่งที่ควรมีเนี่ย ก็คือต้องมีเตียงนอนนะครับ แผง10เตียง แล้วก็มีเตาผิงนะครับ รวมถึงตะขอไว้แขวนพวกเสื้อผ้า ปืนนะครับ จะถูกวางไว้ในชั้นวาง ซึ่งแต่ละชั้นวางเนี่ยก็จะป้ายชื่อของตัวเองนะครับ ติดอยู่ ส่วนซองกระสุนกระดาษนะครับ ก็ถูกแขวนไว้ที่แขวนของนะครับ สำหรับการปฏิบัติของทหารแต่ละวันนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้นะครับ โดยเวลา 6 โมงเช้านะครับ ของทุกวันเนี่ย หรือถ้าเกิดเป็นช่วง 1 ตุลาคมถึง 1 เมษายนนะครับ ก็จะปลุกเร็วกว่าเดิม 1 ชั่วโมง ดุริยางค์นะครับ ก็จะตีกลองนะครับ เพื่อเป็นสัญญาณปลุกนะครับ เสียงกลองปลุกเนี่ยสิบโทนะครับ ก็ทำการปลุกทหารนะครับสังกัดตัวเอง มายืนหน้าเตียงนะครับ เพื่อเช็คชื่อ เช็คยอดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมีทหารล้มป่วยหรือไม่สบายนะครับสิบโทเนี่ย ก็แจ้งให้จ่าสิบเอกทราบนะครับ ซึ่งจ่าเนี่ยก็จดไว้นะครับว่าใครป่วยหรือใครหายนะครับ หลังนั้นเนี่ยจ่านะครับ ก็จะให้ลูกน้องเนี่ย ไปล้างหน้าล้างตานะครับ แล้วก็ทำความสะอาดห้องนอน เตียงเนี่ยถูกทิ้งไว้ให้ระบายอากาศครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วจึงปูใหม่ ห้องนอนก็ถูกกวาดถูนะครับ หน้าต่างถูกเปิดออก หากมีกลิ่นเหม็นนะครับ ก็จะมีการเผาผลจูนิเปอร์นะครับทั้ง 2-3 ผล เพื่อให้อากาศเนี่ยมัน สดชื่นขึ้นนะครับ เริ่มวันแรกของทุกอาทิตย์นะครับ ก็จะมีการล้างหน้าต่างนะครับ ทั้งภายนอกกับภายใน แล้วพวกนี้เองนะครับจ่าพนิการเนี่ยหรือ Quest Master Corporal นะครับ ก็จะพาพวกทหารนะครับที่ถูกเรื่องเนี่ย ไปซื้อของในเมืองนะครับ เพื่อทำอาหารหรือของประเทศอย่างอื่นนะครับ ต่อมานะครับ เวลา 08:00 แพทย์ประจำกรมนะครับ ก็เดินมาที่ห้องรักษาการนะครับ ซึ่งเป็นที่อยู่ของยามนะครับ เพื่อดูชื่อคนป่วยนะครับ ว่ามีใครป่วยบ้าง หลังนั้นนะครับ แพทย์เนี่ยก็ตัดสินใจว่าคนป่วยเนี่ย ต้องรับการปฏิบัติยังไงครับ เช่น อาจจะแค่พักในห้อง หรือแค่ไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลนะครับ ซึ่งไม่มีใครสามารถจำหน่ายได้นะครับ ถ้าเกิดไม่มีลายเซ็นของแพทย์ประจำกรมนะครับ ต่อมานะครับ เวลา 08:30 นะครับ ดัมเมเยอร์นะครับ หรือหัวหน้าดุริยางค์เนี่ย ก็จะรวมเหล่าบรรดาพลกองนะครับ แล้วก็พลแตรเนี่ย มาสังเกตการณ์นะครับ แล้วเตรียมความพร้อม และเวลา 09:00 นะครับ เหล่าพลกองนะครับ ก็จะบรรเลงสัญญาณเปลี่ยนยามนะครับ ซึ่งพอได้ยินสัญญาณเนี่ยนะครับสิบโทเนี่ย ก็ตรวจเครื่องแต่งกายนะครับ ของคนเนี่ยที่ต้องปฏิบัติหน้าที่เวรยามนะครับ ดูว่าพวกเขาพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ยามไหม ซึ่งถ้าคนไหนไม่พร้อมหรือไม่เรียบร้อยนะครับ ก็ถูกลงโทษนะครับ ให้ไปทำงานโยธานะครับ เป็นเวลา 4 ชั่วโมง เวลาต่อมานะครับสิบโทเนี่ยก็จะเขียนรายงานประจำวันนะครับ ถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา 24 ชั่วโมงก่อนนะครับ ให้กับจ่าภริการนะครับ ซึ่งจ่าภริการเนี่ยก็ส่งต่อให้จ่ากองร้อยนะครับ และจ่ากองร้อยเนี่ยส่งให้ผู้กอง ซึ่งรายงานการปฏิบัตินะครับ ก็มีตั้งแต่เรื่องการปฏิบัติทั่วไป รวมถึงใครนะครับ อยากลาพัก หรืออยากทำอย่างอื่นนะครับ ที่ต้องรับคำขออนุญาตจากผู้บังคับการกรมนะครับ ซึ่งผู้กองเนี่ย ก็ส่งต่อนะครับ ให้กับ รองผู้บังคับกองพันนะครับ และว่า 0930 นะครับ คราวนี้จ่าเวรนะครับ ซึ่งทำหน้าที่เข้าเวรยามในวันนั้นเนี่ย ก็มาตรวจยามนะครับ ซึ่งถ้ายามคนไหนไม่เรียบร้อยนะครับสิบโทที่ทำการตรวจยามเนี่ยก็โดนลงโทษนะครับ โดยการให้เข้าเวร8 วันนะครับ และเมื่อจ่าเวรเนี่ยทำการตรวจเวรยามเรียบร้อยนะครับ เขาเนี่ยก็แจกกระสุนนะครับ3 นัดนะครับ ให้กับเวรยามประจำจุดนะครับ เพื่อคอยระวังเหตุในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองนะครับ ที่รองผู้พันเนี่ย ซึ่งรวบรวมรายงานจากผู้กองนะครับ ก็ส่งหน้าที่ต่อให้กับผู้พันนะครับ ซึ่งเข้าเวรในวันนั้น เมื่อรองผบ.พันนะครับ มาถึงผู้บังคับการกรมนะครับ เขาก็จะรายงานผลการปฏิบัติประจำวันให้ทราบในขณะเดียวกันนะครับผู้บังคับการกรมทหารเนี่ย ก็รับคำสั่งนะครับจากนายพล หรือผบ.ของป้อมปราการนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยจะให้หน่วยทำอะไร ซึ่งผู้การนะครับก็จะแปลคำสั่งนะครับ ไปยังรองผบ.พันนะครับ ซึ่งรองผบ.พันนะครับ ก็จะกระจายนะครับกลับไปยังกองพันนะครับ เพื่อให้ทหารในกองพันเนี่ยได้ปฏิบัติตาม นอกจากนี้ครับผู้บังคับการกรมเนี่ย เป็นคนเซ็นรับรองนะครับ ว่าใครเนี่ยจะมีสิทธิ์ลาพักนะครับ หรือว่ามีสิทธิ์แต่งงานนะครับ ก็ขึ้นกับว่าผบ.กรมนะครับจะอนุญาตหรือไม่ ตอนเวลา 10:00 นะครับ จะเป็นเวลากินข้าวเช้านะครับ ซึ่งถือเป็นมื้อแรกของทหาร ซึ่งในพวกนี้เองนะครับนายทหารเวรเนี่ย หรือผู้หมวดนะครับ ก็เดินตรวจตามกองร้อยนะครับ ดูว่าเรียบร้อยหรือไม่ รวมถึงมาตรวจนะครับ ว่าเบี้ยเลี้ยงเนี่ยได้รับแจกถูกต้องหรือไม่นะครับ ส่วนผู้กองนะครับ หรือร้อยเวรเนี่ย ก็จะตรวจในโรงพยาบาลนะครับ หรือในคุกนะครับ ซึ่งขังทหาร เวลา 10:30 นะครับ ก็เป็นสัญญาณแถวตรวจเวรนะครับ ซึ่งจ่าเวรนะครับ ก็จะเลือกนะครับ เอาเวรเนี่ย ไปให้นายทหารตรวจนะครับ ซึ่งนายทหารเวรเนี่ยก็ดูความเรียบร้อยของเวรนะครับ ถ้าเวรเรียบร้อยก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่ถ้าเวรไม่เรียบร้อยเนี่ยจ่าเวรก็มีเสี่ยงถูกลงโทษนะครับ และว่า 11:30 นะครับ ผบ.กองพันนะครับ รวมถึงเหล่า รองผบ.พันและคณะสี่นะครับ ก็เดินทางมาที่ลานสวนสนามนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยจะมีการสวนสนามทุกเที่ยงนะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยต้องมาแถวนะครับ รวมถึงผู้ว่าการกรมด้วย ซึ่งจะมาดู การสวนสนามในเวลาเที่ยงนะครับ หลังการสวนสนามเรียบร้อยนะครับ ก็มีสัญญาณนะครับ ให้ เหล่าจ่าพระธิการนะครับ รวมถึงจ่าเวรนะครับ มายืนล้อมกันเป็นวงกลมนะครับ ซึ่งตรงกลางเนี่ยก็จะเป็น เหล่าผู้บัญชาการระดับสูงนะครับ ทั้งผบ.กรมรวมถึงผบ.พันนะครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ยจะให้รายละเอียดนะครับ การปฏิบัติวันนี้ และไม่ให้รายละเอียดการปฏิบัติวันนี้นะครับ หลังนั้นก็เลิกแถวนะครับ และช่วงบ่ายถึง5 โมงนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย ก็เป็นการปฏิบัติเบ็ดเตล็ดนะครับ อาจจะเป็นการฝึกซ้อมอาวุธนะครับ หรืออาจจะเป็นการโยธานะครับ ขึ้นกับนายทหารจะมอบหมาย หรือถ้าเป็นวันไหนนะครับ ที่มีการฝึกซ้อมเนี่ย เช่นวันเสาร์นะครับ ก็เป็นการพักผ่อนนะครับ พอถึงเวลา5 โมงเย็นนะครับพลกองก็จะให้สัญญาณนะครับ กินมื้อเย็นนะครับ ยุคนั้นครับกินกันแค่2 มื้อ และหลังจากกินมื้อเย็นนะครับ ก็จะเป็นเวลาว่างให้ทหารนะครับ ซึ่งไม่ได้เข้าเวรยามถูกทำโทษนะครับ สามารถออกไปข้างนอกได้นะครับ ทั้งในการใช้บริการโรงอาหารนะครับโรงเหล้า เพื่อสูบบุหรี่หรือว่าร้องเพลงนะครับ หรือเล่นการเล่นคลายเครียดต่างๆนะครับ ออกมานะครับ ก็จะเป็นการ บรรเลงนะครับ เพลงตะวันตกดินนะครับ ซึ่งก็ขึ้นกับเวลานะครับ เช่นบางช่วงนะครับฤดูหนาวเนี่ยตอนตกดินเร็วกว่าปกตินะครับ ก็ส่งสัญญาณเร็วกว่าปกติ แต่เวลานะครับก็แตกต่างไปตามสถานการณ์นะครับเช่นบางครั้งเนี่ยก็เป็น6 โมงเย็นหรือบางครั้งนะครับอาจจะเลยถึง3 ทุ่มเลยทีเดียวแต่เมื่อยินเสียงสัญญาณนะครับตะวันตกดินเนี่ยทหารนะครับก็รีบกลับค่ายตัวเอง ซึ่งพวกเขานะครับมีเวลาที่30 นาทีนะครับ หลังสัญญาณดังขึ้นเนี่ยให้กลับค่ายเรียบร้อยนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ก็เป็นสัญญาณนะครับปิดประตูค่ายนะครับหรือปิดประตูป้อมปราการนะครับซึ่งทหารอยู่ และจ่านะครับ ก็เรียกแถวเช็คชื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับตอนเวลากลางคืน ทหารแต่ละนายนะครับก็ประจำเตียงตัวเองนะครับแล้วก็ยืนหน้าเตียง และให้ทุกคนนะครับนอนให้เรียบร้อยส่วนเวรยามนะครับก็ปฏิบัติหน้าที่ตามปกตินะครับ แล้วก็เปลี่ยนเวลา 8:30 นทุกวัน ซึ่งตอนกลางคืนนะครับ จ่าเวรเนี่ยก็เดินตรวจตามเตียงนอนนะครับ รวมกับทหารเวรกับรองพันด้วยนะครับซึ่งก็เดินตรวจเหมือนกันเพื่อเกิดความเรียบร้อยนะครับ ทั้งนี้ถ้าจบลงแล้วครับสำหรับเรื่องรปจ.ทหารยุคนโปเลียนคร่าวๆนะครับหรือตามทางช่องทางต่างๆนะครับสวัสดีลาก่อนสวัสดีครับ